ครับสวัสดีพี่น้อง FC นะครับ ที่รับชมนะครับช่องชาติชายพาลุยนะครับ วันนี้ผมก็เสร็จจากภารกิจหว่านเขาแล้วครับ ก็ลงมือจะ วิ่งดินนะครับผม พอดีมีงาน หยุดพักหายเหนื่อยนะครับวันนี้ มีงานเก็บงานครับ หลังจากฝนตกว่ากันลงไม่ได้ มีอยู่ 3-4 เที่ยวครับ งานดินเนาะ ก็ได้ค่ากับเขาวมา เมื่อวานนี้ 2-3 วันครับหว่านเขา ขับรถไถดาหว่านเขาดาครับ ก็เลย ห่างหายจากการวิ่งดินไปพักหนึ่งครับ นี่ก็รอเสี่ยจีครับ รอแมคโครเนาะ นะครับแมคโครเขาวิ่งเขาแหละผมวิ่งงานส่วนตัวผม จอดรอคนขับแป๊บนึงครับ คนขับมานะครับ มีงานดินอยู่ 2-3 เที่ยว หาค่าปลาทูก่อน หาค่าปลาทูก่อน ครับ ลูกพี่โจลูกพี่โจเนาะ แล้วก็ขับใครตักใครตักมันลง ขับหกล้อได้ขับแมคโครได้โอ้เก่งเลย ผมก็ขับเป็นครับแต่ว่าก็อยากติดของเขาเนาะ มันเสียมาอะไรมันก็อยาก ลูกน้องเขาครับลูกน้องเสี่ยจีเขา ขับเองตักเองครับ เสี่ยโชเราก็ขับหกล้อได้ขับแมคโครได้ครับเพิ่งขับครับนี่แต่ว่าก็โอเคอยู่ ถือว่าผ่านอยู่แล้วครับ รู้จักหงายรู้จัก ยืดมุมรู้จัก ตัก จักวาง อย่างนี้ครับพี่น้องเวลาเถ้าแก่ไม่อยู่เราก็มีงาน10 เที่ยว10 เที่ยวก็ ตักใครตักมันเลยครับ แล้วก็ มันก็ เสร็จภารกิจไปด้วยกันครับ บางทีถ้าไม่ทำไม่เป็นเลยก็รอคนขับแมคโครก็ เสียเวลาทิ้งไป1 วันครับผมวันนี้ก็ถือว่า เสี่ยเจไม่อยู่ไปธุระก็พากันเองครับ ดีอย่างหนึ่งครับผม โชว์ไปก่อน อันนี้อยู่กับตัวน้อยครับ แดวูครับ เครื่อง 6 สูบนะตัวนี้ เครื่อง 6 สูบ แต่เจก็ทำบูชทำอะไรใหม่นะครับ ตอนแรกมาบูชคอน บูชเมื่อกี้เนาะ นี่ตีบูชใหม่ครับ ทำบูชใหม่ เหมือนเปี้ยอะไรตรงนี้ ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งนะครับผม เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้ผมเนาะ ทำคลิปใหม่ๆ มีกำลังใจทำครับ นะครับผม ให้พี่น้อง FC เรานะครับ ที่รับชมช่องของผมนะครับ ดูกันไปเรื่อยๆ ครับเนาะ ฝากด้วยนะครับผม โอเคครับ